FC นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับ อ่ะวันนี้เราก็มาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะครับนะ เป็นคลิปที่2แล้วแหละนะไม่รู้ว่าผมจะตัดคลิปไหนลงนะครับนะ หรือว่าเอาคลิปที่มันมีเนื้อหาดีที่สุดนะครับ ลงให้กับ FC เราได้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเก็บเห็ดตามเช่นเดิมนะครับ พี่น้อง <coughs> ขอไปครับ <coughs> ดู ไปนะครับ อ่ะดูนะครับนี่ผลงานของเรานะครับ เริ่มจะเจอเห็ดกอแดงนะครับ จะวนหาอยู่แถวนี้แหละครับนะ ต้องออกเป็น หมู่เป็นหมู่นะครับนะ มันไม่ออกดอกเดียวแน่นอนนะครับ เห็ดไอ้นี่นะถ้ามันได้ออกนะครับ เราจะวนหาอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ขึ้นอยู่ตามซอกหินนะครับ เราจะมาหาตรงที่คนเขาไม่ค่อยหากันนะครับ ติดถนนนะครับ ตรงสันตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับ ถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ทาง CEO ก็โทรมานะครับนะแต่ผมก็รับไม่ได้นะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีนะครับ มันมีอยู่แต่สัญญาณไม่แรงนะครับ หาตรงนี้นะครับแต่ ว่าเราเจอ เห็ดนะครับชุดหนึ่งออกตรงนี้นะครับ มันออกไม่ออกดอกเดียวแน่นอนนะครับ หายากนะครับเห็ดนะ ถ้าไม่สังเกตดีๆนี่ไม่เจอแล้วครับ เห็ดนะ มันต้องสังเกตด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้อยู่แถวๆนี้แหละครับนะ มันต้องออกเป็นกลุ่มๆนะครับ เป็นหมู่นะ เปิดหาไปครับ จะได้เพิ่มมันอีกนะครับ ไม่มีนะครับ เราต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลงไปหาไป อึ๊บ หาเห็ด หาเห็ด โอ้ย บรรยากาศพี่น้องนะ ถ้าคุณได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ย เป็นห้างเป็นอะไรคุณไม่คิดถึงหรอกครับนะ ผมไม่ไปก็ได้นะครับ ไปเที่ยวห้างเที่ยวอะไรนะ ผมชอบธรรมชาตินะครับ ทำเกษตรนะครับ พี่น้องอยู่บ้านนะครับนะ อย่างที่ผมได้รีวิวนะครับ ให้กับ FC เราได้ดูกันนะครับ เป็นความชอบนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ ชอบยังไงก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่นี่คือความชอบของผมนะครับ กอแดง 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 เดือน 10 แล้วเด้อ เข้าเดือน 11 แล้ว เห็ดยังออกไม่เต็มที่พี่น้องนะ เหมือนทุกปีตรงนี้นะ โอ้ย เป็นดอกเล็กๆ เป็นขีเล็กๆ เต็มนะครับนะ ทีนี้เป็นขีก็ไม่มีให้ดูแล้วครับนะ <laughs> อากาศไม่ดีนะครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับนะ ทำให้พวกเห็ดรานะครับ ก็ขยับการออกนะครับนะ ไม่ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับนะ บรรยากาศนะครับ โอ้ย ขอบ่นหน่อยพี่น้องนะครับ ถึงเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับ ช่วงที่ เรายัง ที่กำลังพัฒนานะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นป่าหมดแล้วครับนะ เป็นป่าเห็ดหมดเลยนะครับนะ แถวนี้ก็จะเป็นรกทึบรกชับเลยนะครับนะ เห็ดเหิดนี่โอ้ เดินมาไม่ไกลขนาดนี้หรอกครับนะ ก็ได้เห็ดกลับไปกินบ้านแล้วนะครับ เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนทำไร่อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยตั้งหม้อรอเลยนะครับนะ แม่เป็นคนไปเก็บนะครับ มาเก็บนะ มาแป๊บเดียวก็ได้เห็ดไปแกงนะครับ โอ้ เดี๋ยวรอดูคลิปเด้อ CEO เด้อ รู้สึกว่าสัญญาณไม่ค่อยแรงนะครับนะ ไอ้ผมก็อยากไลฟ์สดให้ FC ดูแล้วครับนะ ท่านไหนที่ชอบการหาเห็ดแบบ จริงๆนะครับ ไม่ได้ เขา นะตัดต่อนะครับ หรือการทำการแบบคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้คือเรามาเก็บอยู่ที่สถานที่จริงนะครับ ได้ก็ได้จริงนะครับ นะไม่หลอกไม่จกตาแน่นอนครับเนี่ย อื่นเขาจะใส่รูปเห็ดเต็มหน้าจอไงก็ช่างเขานะครับนะ แต่ว่าช่องเราช่องวิถีเกษตรอีสานเราเน้นความเป็นจริงครับ เรียวๆเน้นๆนะครับ ให้กับ FC เราได้ดูเลยนะครับนะ มาตรงนี้ไม่เจอสักดอกเลยพี่น้อง แปลกนะครับ ตรงนี้แถวนี้เห็ดเยอะนะครับ เมื่อก่อนนะ แต่มารอบนี้ไม่เจอเห็ดสักดอกเลยนะครับ เจอก็ไม่เจอ ไม่เจอก็เดินกลับครับ เราจะไปตามร่องไหนดีเนาะนี่เนาะ ข้างล่างคงไม่ได้หรอก ไม่มีนะครับ เมื่อก่อนผมเอาตรงนี้นะครับนะ ตรงชันตรงมานี่นะครับ ผมก็ได้เต็มกระตาแล้วนะครับ เมื่อก่อน 4-5 ปีก่อนนะครับ มาปีนี้ไม่มีเลยเลยว่างเปล่านะครับ พอได้ป่นนะครับแต่แกงคงไม่ได้แกงหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับ <coughs> เอาไปป่นได้อยู่ทำน้ำพริกนะครับ ทำไมเนาะ คือบ่ได้เจอเห็ดเนาะ เจ้าเห็ดเอ้ย เจ้าเห็ดจงปรากฏกายให้เห็นหน่อย <laughs> ไม่มีเลยนะพี่น้อง เมื่อก่อนคลี่ๆ ดูอย่างนี้ก็เจอแล้วนะครับ เห็ดนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เป็นเพราะอากาศนี่แหละพี่น้องนะ อากาศมันไม่คงที่ อากาศไม่เสถียรนะครับ การขยับตัวของรานะครับ นี่ไม่ใช่ผลดีนะครับ ถ้าราขยับไม่ได้อย่างนี้นะครับ ป่านี่ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่ารานะครับ เป็นตัวที่แลกเปลี่ยนนะครับ สารอาหารให้กับพืชนะครับ พวกเห็ดรานี่แหละครับนะ เป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับ นะ ธาตุอาหารนะครับ ให้กับพืชนะครับ อู้ เจอแล้วพี่น้องนะ อู้ บนๆ มานะครับ นี่ เอ้ย หอยทากกำลังกินเลยนะครับ กำลังบนๆ นะ นี่คือตัวนะครับ แลกเปลี่ยนธาตุนะครับ ให้กับไอ้พืชนะครับนะ ธาตุหลักก็หลักๆ เลยนะครับ จะเป็นไนโตรเจนนี่นะครับนะ แลกเปลี่ยนธาตุนะครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างของพืชนี่ไม่ธรรมดานะครับนะ จะเป็นระบบเน็ตเวิร์กเลยนะครับ เป็นเครือข่ายเต็มเลยนะครับนะ นี่ถ้าเราวิจัยออกมานะครับ นี่นะ อย่างที่ผมได้ร่ำเรียนมาเนาะพี่น้องนะ คือพืชที่เขาจะคุยกันนะครับ ไม่ใช่เขาไม่คุยกันนะพี่น้องนะ ตามที่ผมได้ร่ำเรียนมานะครับนะ ไม่ได้พูดมโนเอานะครับ นี่ของจริงนะครับ นะครับ แต่ถ้าพืชนะครับ มันทำให้เชื้อรานะครับนะ มันเกิดการโตช้านะครับ ไม่ตรงตามฤดูกาลนะครับ พืชนี่ก็จะ ในป่านี่ก็จะไม่ได้รับสารอาหารนะครับ ที่เต็มที่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดูว่าจะมีผลกระทบอะไรต่อไปอีกนะครับ พี่น้องนะ เราก็ต้องปรับตัวนะครับ ให้เพื่อสู้กับสภาวะแบบนี้แหละพี่น้องนะครับ ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับนี่เอาเจออีกแล้วพี่น้องนะครับ เอ้ไม่ต้องเดินไปไกลครับนะวนไปวนมานี่แหละครับนะ เห็ดมันจะออกเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่นะ แค่ดอกสวยไหมก็ไม่สวยหรอกครับนะ เนื่องจากว่าพี่น้องเราก็มาหาเอาเยอะนะครับ เลยทำให้เห็ดไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ก็เหลือเลือกเหลือได้ครับพี่น้องนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เราจะหาเคลียร์หานะครับ เพราะว่าเห็ดอันนี้จะออกเป็นกลุ่มนะครับเป็นหมู่เป็นหมู่นะ มันไม่มีดอกเดียวแน่นอนนะครับ นี่ก็ได้มา3 ดอกนะครับ จุดนี้นะ จุดเดียวนะครับ ดูว่า เราจะได้ไปบ้านมากน้อยขนาดไหนนะครับ ดูว่าหาเห็ดนี่โอ้ ซื้อกินก็อย่าไปต่อเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ ดูหากว่าจะได้นะครับ <laughs> 50-60 บาทก็ให้เขาไปเถอะนะครับนะ เดินรอบป่ากว่าจะได้เห็ดมาเป็นดอกเป็นดอกนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะ หาเห็ดนะครับ สำหรับ พี่น้องนะหลายคนนะครับที่ ทำอาชีพหาของป่าขายนะครับ นะมีอีกดอกนึงแล้วนี่เห็ดที่เราต้องการนะครับ นี่เห็ดขาวนะครับ นี่น้องนี่ดอกกำลังสวยเลยนะครับ นี่เห็ดขาวนะครับ นี่ที่เราต้องการเลยนะครับ เริ่มสนุกแล้วครับคราวนี้นะ เนี่ย บนไปบนมานะครับ เจอของเลยนะครับ เห็ดป่านี้นะครับ อร่อยนะครับนะผมถึงไม่ค่อยชอบไปหาป่าอื่นนะครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะรอกินแต่เห็ดป่านี้แหละครับนะอร่อยนะครับ เห็ดมีรสชาติดีนะครับ ไม่เหม็นนะ ไม่เหม็นไม่หืนนะครับ อร่อยนะครับ แกงมาอะไรนี่อร่อยนะครับ เห็ด นี่ก็ล้างง่ายด้วยนะครับ เห็ด ป่านี้นะครับ มันไม่เป็นดินทรายนะครับนะ เมื่อก่อนผมเคยไปเก็บอยู่แถวสารคามนะครับนะโอ้เห็ดดอกสวยนะครับ เห็ดนี่ดอกสวยเลยนะครับ แต่ว่าล้างนะครับล้างยังไงก็ล้างไม่ออกพี่น้องเลย มันก็เลยทำให้การกินเรา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเม็ดทรายมันเยอะเนาะ การกินก็ กินไปก็คายไปแล้วครับนะอยากว่าทรายเยอะนะครับ แต่ว่าเห็ดโคกนี้เนี่ยโอ้ล้างแป๊บเดียวก็สะอาดนะครับ ไม่มีทรายด้วย ดูว่าเราจะได้อีกไหมนะครับ ลุ้นกันครับ เราไม่จกตาเด้อพี่น้องเด้อ เราบอกไว้นะครับ ช่องเรานะครับ หาได้ก็ต้องได้จริงๆ นะครับ ไม่มีเอาเห็ดอะไรมาดูทำโอเวอร์นะครับนะ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ มันไม่ว่าหรอกครับนะ แต่มันไม่ตรงปกนะครับ <laughs> ของเราตรงปกแน่นอนนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ พี่น้องนะ วิถีอีสานนะครับ วิถีชีวิตการอยู่การกินนะครับ นี่นะ การจะได้มาซึ่งอาหารนะครับ แต่ละมื้อนี่ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ ต้องมาหากันอย่างนี้แหละครับนะ ตามที่ปู่ย่าตายายนะครับ เราพาอยู่พากินนะครับ พาหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง ถ้าไม่มีไม้เขี่ยไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีไม้เขี่ยนะครับ ไม้เขี่ยนะครับ ถึงจะเจอเห็ดนะพี่น้อง โอ้ย ดู ไม่ใช่กันจะหากันง่ายๆ นะครับ จะได้แต่ละดอกนะพี่น้อง ดู ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ขออีกสักสองหมู่เฮ้อะนะ เห็ดกอแดงนะ พอได้ไปใส่ข้าวสากให้พ่อนะครับ ไปนึ่งไปอะไรเนาะ ซื้อเอามันก็ไม่ภูมิใจนะครับ ไม่เหมือนเรามาหาเองนะครับ ได้กินไม่ได้กินก็ไม่ได้ว่านะครับ เราหาทำตามประเพณีนะครับ ช่วงนี้นะครับ งานบุญเดือน 10 เนาะพี่น้อง ตามความเชื่อนะครับ ของพี่น้องชาวพุทธนะครับ ยังไม่เจออีกนะครับนะ ห่างแล้วครับ ตอนนี้ห่าง ไม่เจอเห็ดนะครับ ตอนนี้นะ ห่างแล้ว ห่างแล้ว อีก 2-3 วันมาเห็ดขาวออกนะครับ ผมก็ได้มาสองดอกแล้วนะครับ ชุดใหญ่ก็ยังไม่ออกนะครับ เนี่ย มันต้องมีชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับ นะ มันถึงจะจบปีนะครับ อันนี้ก็รอกนะครับ อีรอกนะพี่น้อง อันนี้ก็กินได้นะครับ อาหารท้องถิ่นนะครับ หาได้ในธรรมชาตินะครับ แต่ทุกวันนี้ก็น้อยลงแล้วล่ะพี่น้อง ห่างแล้วตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ลงไปต่ำผมว่ามีเราต้องขึ้นไปอีกนะครับ นาทีละ 21 นาทีนะครับ เอา เช็คดูผลงานเราหน่อยสิ นี่ครับ ผลงานนะครับ <laughs> ผลงานประมาณนี้นะครับ โอ้ย ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม้ก็โดนโค่นหลายต้นนะครับ ไม้วงยางนะ ถ้ามีไม้พวกนี้เห็ดก็ไม่ออกนะครับ เนื่องจากว่ามีไม้พวกนี้แหละครับ เห็ดถึงออกนะ เต็งรังนะครับพี่น้อง ค่อยหานะครับ โอ้ย กว่าจะได้มาแต่ละดอกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ นี่ก็ 22 นาทีนะครับ มาแล้วนะ จะทำแค่ 2 คลิปนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากบ้างน้อยบ้างไม่ได้ว่ากันเด้อพี่น้องนะครับ เราเป็นช่องที่นำเสนอนะครับ วิถีชีวิตนะครับ วิถีเกษตรนะครับ เกษตรอีสานยุคใหม่นะครับ การนำเทคโนโลยีนะครับ เข้ามาจัดการในแปลงนะครับ เพื่อบริหารจัดการนะ ในงานด้านการเกษตรแล้วครับ เพื่อ FC นะครับ จะได้เปิดโลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนะ ทั้งวิธีการทำเกษตรและเครื่องมือเครื่องใช้นะครับนะ เจ้าเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ที่เข้ามาอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็งานคิดค้นนะครับนะ งาน DIY นะครับนะ เราก็จะนำเสนอให้ FC ได้ดูประมาณนี้นะครับ เพื่อ FC นะครับนะ พี่น้องของเรานะครับ ได้พัฒนานะครับ การทำการเกษตรนะ ให้ได้ประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับนะ แล้วก็เน้นที่ต้นทุนต้องต่ำนะครับนะ เราไม่เน้นให้ต้นทุนสูงนะครับ เราจะเน้นต้นทุนต่ำๆนะครับ นี่คือเนื้อหาทางช่องของเรานะครับ ที่นำเสนอให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พี่น้องนะ ถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะ ให้กับทางช่องของเรานะครับ ก็หน้างานนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับนะ มันไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะถ่ายตัวนั้นตัวนี้ตลอดนะครับนะ มันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลการทำการเกษตรนะครับ ตามวิถีชีวิตเลยครับ ตามวงรอบนะครับ แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ ตั้งแต่ปลูกนะครับ การเข้ามาบำรุงรักษาในแปลงนะครับ จนกระทั่งเก็บเกี่ยวนะครับนะ มีขั้นตอนยังไงแล้วก็จะนำเสนอนะครับนะ ในรูปแบบของทางช่องเรานะครับ ให้กับ FC เราได้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะ คลิปหาเห็ดนะครับนะ อู้เดี๋ยวนะปิดท้ายอีกดอกนะครับนะ นี่เราหาใจร้อนไม่ได้เลยนะพี่น้องนะ มันจะออกอย่างนี้นะครับ เห็ดนะ เออ มา พาพี่น้องเราเก็บเห็ดให้สวยนะครับ <laughs> นี่ครับ เนี่ย เป็นเห็ดขาวนะครับนี่ เออ นี่ครับ เห็ดที่ผมอยากได้เลยนะครับนี่ แต่ว่าสภาพโดนหอยกินแล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้ตามกันต่อนะครับ <coughs> ว่าเราจะพา FC เดินทางไปไหนต่อนะครับนะ ไปหน้างานอะไรนะครับ คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ